เปิดตัวราคากันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า BYD SEAGULL รถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกจากทางค่าย BYD ที่ใช้แบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออนแบตเตอรี่หรือว่าแบตเตอรี่เกลือนั่นแหละครับ ที่ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งสามารถวิ่งได้ไกลสูงถึง สามร้อยห้า กิโลเมตร แถมราคานั้นยังไม่เกิน ห้าแสน บาทกันอีก ก่อนไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆจากช่อง car สามหกห้า กันนะครับ หลังจากที่เปิดตัวเปิดราคากันไปแล้วในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา เสียงกระแสตอบรับจากแฟนๆชาวจีนนี่ดีเอาเลยมากๆ เพราะว่าตั้งแต่ให้เปิดจองไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น ก็มียอดจับจองกันมากสูงถึง หนึ่งหมื่น คันกันเลยทีเดียว ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของรถไฟฟ้า อี วี ในประเทศจีนก็ว่าได้กันเลยนะครับ เปิดวันเดียวล่อไป หนึ่งหมื่น กว่าคันนี่ผ่านไป สี่ วันแล้ว คาดว่าน่าจะเกินกว่า สองหมื่น คันกันเข้าไปแล้วนะครับ โดยจุดเด่นจุดขายของเจ้า BYD SEAGULL แบตเกลือรุ่นนี้นะครับ นอกจากรูปร่างหน้าตาที่น่ารัก สวดทรงกระทัดรัด ขับไปจอดตรงไหนก็ง่ายแล้ว ก็ยังมีหัวใจหลักสำคัญนั่นก็คือเจ้าโซเดียมไอออนแบตเตอรี่ที่ใช้เกลือเข้ามาทำนี่แหละครับ ซึ่งเจ้าแบตเกลือโซเดียมไอออนตัวนี้นะครับ นอกจากจะหาได้ง่าย มีมากมายในธรรมชาติทั่วโลก จึงทำให้เจ้าแบตเกลือโซเดียมไอออนตัวนี้มีราคาที่ถูกกว่าแร่อย่างลิเธียม โคบอลต์ และก็นิกเกิล ถึง สองจุดห้า เท่าเลยนะครับ แถมยังสามารถเก็บประจุได้ดี มีอุณหภูมิในการทำงานที่ต่ำ เพราะฉะนั้นแล้วจึงทำให้ต้นทุนของแบตเกลือตัวนี้ลดลงไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กันได้เลย แถมน้ำหนักก็ยังเบาอีก ลดน้ำหนักเบาลงจากลิเธียมไอออนได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับโดยเจ้ารุ่นแบบแบตเตอรี่โซเดียมไอออนตัวนี้นะครับ แม้ว่าตอนนี้ที่เปิดจองกันยังจะไม่ได้จัดจำหน่ายนะครับ ยังเป็นช่วงของการทดลองและพัฒนาอยู่ ซึ่งก็แน่นอนแล้วนะครับว่าภายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ก็จะมีการนำแบตเกลือรุ่นนี้มาผลิตและประกอบจัดจำหน่ายกันในฝั่งประเทศจีนกันก่อนนะครับ ส่วนในช่วงนี้ที่เปิดราคากันในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นั้น ก็ยังคงเป็นแบตเตอรี่แบบ blade แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกันอยู่นะครับ ซึ่งก็จะมีมาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นย่อย โดยรุ่นแรกนะครับ ก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ใช้มอเตอร์แบบ เอ ซี Synchronous Electric ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่จุดเก้า วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด สามสิบจุดศูนย์แปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ไกลสูงถึง สามร้อยห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จแบบ เอ ซี ได้อยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จแบบ ดี ซี ได้อยู่ที่ สามสิบ กิโลวัตต์ มีระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะของแบตเตอรี่ มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกทั้งหมด สี่ โหมด โดยรุ่นเริ่มต้นตัวนี้นะครับ ราคาที่ประเทศจีนนั้นก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวน หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ ราคาก็จะประมาณ สา มแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท และอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่นท็อปที่จะใช้ขุมพลังมอเตอร์ตัวเดียวกันกับรุ่นเริ่มต้นตัวเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าจะมีการเพิ่มขนาดแบตเตอรี่เข้าไปนะครับจาก สามสิบ กิโลวัตต์เป็น สามสิบแปดจุดแปดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงชาร์จเต็มหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ไกลสูงถึง สี่ร้อยห้า กิโลเมตรตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ส่วนระบบการชาร์จระบบการขับขี่นั้นก็จะเหมือนรุ่นเริ่มต้นตัวเมื่อกี้ที่ผมว่าไปแล้วเลยนะครับโดยเจ้ารุ่นท็อปตัวแบตลิเธียมไอออนตัวนี้นะครับราคาที่ประเทศจีนก็เปิดกันออกมาแล้วซึ่งราคานั้นก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย หยวนหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับราคาก็จะประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนด้านมิติตัวถังนั้นก็ถูกออกแบบมาให้ดูเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับการใช้งานการขับขี่ในเมืองเป็นหลักซึ่งจะมีมิติตัวถังยาวอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า มิลลิเมตรสูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรระยะฐานล้อ สองพันห้าร้อย มิลลิเมตรจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อเรานำเจ้า Seagull ตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับ BYD Dolphin แล้วเราก็จะมีความสั้นกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรแคบกว่า ห้าสิบห้า มิลลิเมตรเตี้ยกว่า สามสิบ มิลลิเมตรและก็ระยะฐานล้อนะครับสั้นกว่าเจ้า BYD Dolphin นั้นอยู่ถึง สองร้อย มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวเรียกง่ายๆก็คือรูปร่างทรวดทรงอย่างนี้ถ้าเปรียบกับรถที่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วแล้วก็ก็จะใกล้เคียงกับเจ้า Honda Brio แล้วก็ Suzuki Celerio กันเลยนะครับถือได้ว่าเล็กกระทัดรัดน่าใช้มากเลยทีเดียว
Okay.
ด้านหน้านั้นถูกออกแบบมาให้เหมือนกับรถสปอร์ตทางฝั่งอิตาลีเลยนะครับไม่ต้องบอกก็รู้มาจากทางค่ายไหนซึ่งไฟหน้าแบบนี้นี่ผมชอบเอาเลยมากๆนะครับให้อารมณ์สปอร์ตดูแล้วเหมือนขับรถคันละสามสิบล้านบาทกันเลยนะครับเนี่ยโดยด้านไฟหน้านั้นก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี ที่สามารถเปิดปิดได้เองแบบอัตโนมัติสามารถปรับระดับสูงต่ำได้เองแบบอัตโนมัติมีไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ไฟท้ายนั้นก็เป็นแบบ แอล อี ดี ที่ลากจากทางด้านซ้ายไปจนถึงด้านขวาเป็น แอล อี ดี bar มีไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ดวงที่สามมาให้ได้ล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วพร้อมยาง หนึ่งเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ด้านภายในห้องโดยสารนะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบในเจ้า BYD ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Atto สาม BYD Dolphin จนมาถึงเจ้า BYD Seagull ตัวนี้นะครับก็จะถูกออกแบบสไตล์แบบพริ้วไหวเมื่อเข้ามาแล้วให้อารมณ์แบบเรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความน่ารักแผงหน้าปัดแสดงข้อมูลการขับขี่นั้นก็เป็นแบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันเบาะนั่งคนขับสามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้า หก ทิศทาง ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับได้ด้วยมือ สี่ ทิศทาง ได้เบาะนั่งแบบหนังมารอบคัน ได้หน้าจอ Infotainment แบบ D-Link ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่สามารถปรับหมุนได้ สามารถโต้ตอบได้ด้วยระบบเสียงอัจฉริยะ มีระบบนำทางออนไลน์แบบ Navigation System มาให้ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ สามารถอัปเดตระบบซอฟต์แวร์ภายในตัวรถผ่านระบบ Wi-Fi แบบ โอ ที เอ ได้ ได้ลำโพงมารอบคันทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง ระบบปรับอากาศนั้นก็เป็นแบบดิจิตอลที่มีระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ ได้ระบบชาร์จมือถือแบบไร้สาย Wireless Charger มาให้ ด้านระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จัดหนักจัดเต็มตามสไตล์รถจีนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบช่วยควบคุมการยึดเกาะถนน ระบบควบคุมการชะลอความเร็วของตัวรถ ระบบเตือนคนเดินถนนที่ความเร็วต่ำ ระบบตรวจสอบลมยาง ได้ถุงลมนิรภัยมาเฉพาะคู่หน้า มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้หนึ่งตำแหน่ง ได้เรดาร์สำหรับจอดด้านหลังอีกสามตำแหน่ง มีระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติมาให้ มีระบบควบคุมการออกตัวบนทางลาดชัน และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ก็ยังมีระบบจอดรถให้เองแบบอัตโนมัติมาให้กันอีกด้วย
Okay.
ส่วนการจะนำเข้ามาขายเข้ามาจัดจำหน่ายกันในประเทศไทยนั้น เราก็ต้องมาคอยลุ้นกันอีกทีนะครับว่าทาง BYD Railway Automotive ประเทศไทยนั้น ภายในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะนำเจ้า BYD SEAGULL คันเล็กน่ารักตัวนี้เข้ามาขายกันทันหรือเปล่า จะเอามาเป็นแบบแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน หรือว่าจะเอาเข้ามาเป็นแบบแบตเกลือโซเดียมไอออนกันเลย อันนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นกันอีกทีนะครับแต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วแล้วก็ผมคิดว่าจะเอารถเล็กราคาถูกเข้ามาขายทั้งที เอาแบตเกลือแบบโซเดียมไอออนเข้ามาขายกันเลยจะดีกว่านะครับ ทำราคาให้ถูกกว่าเจ้า BYD Dolphin สัก สองแสน บาท ราคาเริ่มต้นในไทยนั้นสักประมาณ ห้าแสน บาทจนไปถึงรุ่นท็อป หกแสน บาทนี่ รับรองว่าเจ้า BYD SEAGULL คันนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ แบตเตอรี่ชนิดใหม่เป็นเกลือแบบนี้ ยังไงยังไงก็ต้องขายได้ในประเทศไทยแน่นอนเลยนะครับ คนที่กำลังรอเล่นรถยนต์ อี วี ราคาถูกในประเทศไทยตอนนี้ มีเยอะมากกว่าจำนวนรถที่จะเอาเข้ามาขายในบ้านเรากันอย่างแน่นอนเลยนะครับ รีบเอาเข้ามาขายเร็วๆกันเถอะนะครับ BYD ประเทศไทย และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า BYD SEAGULL รถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เตรียมจะใช้แบตเกลือแบบโซเดียมไอออนคันนี้กันบ้าง เพื่อนๆคิดว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้จะขายได้ในประเทศไทยกันหรือไม่ และถ้าหากเข้ามาขายแล้วอยากให้มีราคาจำหน่ายที่เท่าไหร่กันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ